สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของอานิสงส์แรงถวายรองเท้าพระทำให้ชีวิตราบรื่นปลอดภัยมีความสุขทั้งในภพนี้และในภพหน้าคลิปนี้เป็นภาคที่2ต่อเนื่องจากในภาคที่1นะคะท่านผู้ฟังคะรองเท้านั้นจัดว่าเป็นยานชนิดหนึ่งเป็นวัตถุที่ทำให้การเดินทางสะดวกราบรื่นปลอดภัยดังนั้นการให้รองเท้าก็เชื่อว่าให้ยานบุญจากการให้ยานพาหนะนี้ทำให้การเดินทางในวัฏสงสารสะดวกราบรื่นปลอดภัยจนกว่าจะถึงพระนิพพานรองเท้านั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายเป็นดั่งยานพาหนะชนิดหนึ่งที่สามารถพาผู้ที่สวมใส่ไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างราบรื่นปลอดภัยจากน้ำหรือว่าของมีคมที่อาจเป็นอันตรายต่อฝ่าเท้าฉะนั้นการให้รองเท้าจึงชื่อว่าเป็นการให้ยานพาหนะเช่นกันดังเรื่องราวของผู้ที่มีบุญในกาลก่อนนั้นคือพระปานทิทายกเถระผู้ถวายรองเท้าอย่างดีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านผู้เป็นเนื้อนามบุญอันเลิศพระปานทิทายกเถระนั้นได้เกิดในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าอโนมทาสีท่านบังเกิดเป็นกุลบุตรในตระกูลหนึ่งวันหนึ่งท่านได้สวมรองเท้าอย่างดีเดินออกไปนอกบ้านเห็นพระอโนมทาสีพุทธเจ้าก็เกิดจิตเลื่อมใสมองเห็นว่าทรงกำลังลำบากพระวรกายในขณะที่เสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่าจึงรีบถอดรองเท้านำไปวางไว้ใกล้พระบาทของพระพุทธองค์เพื่อเป็นการฉลองศรัทธานั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้รับรองเท้านั้นมาสวมไว้จากนั้นได้ตรัสอานิสงส์ของการถวายรองเท้าไว้ว่าอันผู้ใดได้เลื่อมใสถวายรองเท้าแก่เราด้วยมือทั้งสองของตนนั้นผู้นั้นจะเข้าถึงความสุขและจะได้เสวยราชสมบัติในเทวโลก55ครั้งเขาจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง 1,000 ครั้งแล้วจะได้เป็นพระราชาในโลกมนุษย์นานจนคณานับไม่ได้ องค์พระอโนมทาสีพระพุทธเจ้าท่านได้พยากรณ์พระปานทิทายกเถระไว้แล้วท่านก็ได้ตั้งใจสะสมบุญเรื่อยมาจนกระทั่งละภพนั้นไปแล้วเพียงผลบุญจากการถวายรองเท้าพระในครั้งนั้นท่านก็ได้บังเกิดอยู่แต่ในสุคติภูมิเท่านั้นนอกจากนี้แล้วในระหว่างที่ท่านได้เวียนว่ายตายเกิดก็ได้อานิสงส์อื่นๆอีกมากมายอาทิเช่น 1 เป็นผู้ที่มีปัญญามาก 2 ได้ยานพาหนะวิเศษที่เหมือนกับยานพาหนะทิพย์ของเทวดา 3 มีปราสาทวอช้างพาหนะที่ตกแต่งประดับประดามีรถเทียมม้าเทียมอาชานายเกิดขึ้นกับท่านตลอดในชาติสุดท้ายแล้วเมื่อจะออกบวชก็ออกบวชโดยมีรถเป็นพาหนะเดินทางทำให้การเดินทางไปบวชเป็นไปอย่างสะดวกสบายขณะที่กำลังปลงผมนั้นท่านทำใจหยุดนิ่งควบคู่ไปด้วยพอปลงผมเสร็จก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันทีพาหนะนำไปสู่ที่หมายรองเท้าจัดว่าเป็นยานพาหนะเป็นวัตถุที่ ทำให้การเดินทางสะดวกราบรื่นปลอดภัย ดังนั้นการให้รองเท้าก็ชื่อว่าเป็นการให้ยานสำหรับรองเท้าที่จะนำไปถวายแด่เนื้อนาบุญนั้น ควรเลือกดูให้เหมาะสมกับพระ และจะต้องถูกสุขลักษณะด้วย เพราะจะเกิดประโยชน์มากในเรื่องของการใช้สอย และเกิดบุญมากมายแก่ผู้ที่ถวายส่งผลให้มีสุขภาพที่ดีและมีลักษณะเท้าที่งดงามอีกด้วยอานิสงส์หลักของการให้ยานพาหนะย่อมทำให้มีพาหนะเดินทางดังใจปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศก็สะดวกสบายราบรื่นปลอดภัยถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพมีความสุขในการเดินทางอีกด้วยคำกล่าวถวายรองเท้าอิมานิมายังพันเตอุปาหานานิสปะริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะ สาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิอุปาหานานิสปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายรองเท้าทั้งหลายพร้อมด้วยบริวารเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์นั้นจงรับรองเท้าทั้งหลายพร้อมด้วยบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญสาธุสำหรับคลิปวิดีโอในภาคที่ 2 ที่เกี่ยวกับอานิสงส์การถวายรองเท้าพระ ก็ขอสรุปโดยย่อเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่ว่าจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ มีสาระในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ